เมื่อมันไม่มีข่าวละเอียดที่จะรายงานมันก็ต้องละเอียดแบบสัญลักษณ์เห็นไหม เพราะศาลท่านไม่ให้เราเข้าไปดูการพิจารณาคดียกเว้นบางคนที่เกี่ยวข้องที่ได้เข้าไปแล้วก็ไม่ให้ออกมาพูดอะไรนะครับให้มันเสียคดีความ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีภาพช่วงต้นๆภาพวงจรปิดที่เห็น มันทุกคนก็จะต้องอ่านระหว่างบรรทัดหรือไม่ก็อ่าน เมื่อวานจะมีผู้สื่อข่าวอ่านภาษากายนะ ภาษากายบางช่องก็บอกภาษาร่างกายนะครับที่จริงเขาเรียกว่า body language ใช่ไหมภาษาฝรั่งเนี่ยก็คือภาษากายนะฮะก็คืออากัปกิริยาอาการเป็นยังไงมันก็ได้แค่นั้นนะเพราะผมก็ดูคนเขาจะไปฟรีซหรือเก็บภาพตอนที่คุณแพทองธารยืนฟังและชี้แจงต่อศาล แล้วก็ภาพมันก็ไม่ชัดหรอกเพราะมาถ่ายภาพจากจอจอทีวีวงจรปิดนะ แกก็จะยืนเอ่อแล้วก็เอามือ ประสานกันนิ้วประสานกันข้างหน้าแล้วก็ก้มหน้าทำตาปริบๆเม้มปากอะไรแบบนี้คือบางทีเวลาเราไปแช่ภาพนิ่งเนี่ย ถ้าเรามีจิตใจที่แบบ ประสงค์ลบนะครับประสงค์ให้มันเป็นลบก็จะเลือกฟรีซจุดที่มันดูไม่ดีที่สุดเช่นเม้มปากให้เม้มเยอะๆตาเหลือกๆ <laughs> อันนี้ภาพนิ่งนะครับแต่ถ้าเป็นภาพวิดีโอก็เราก็จะดูได้หมดเราเลือกฟรีซเอาเพราะฉะนั้นผู้สื่อข่าวที่ใช้ภาพนิ่งเนี่ยก็จะต้องจงใจให้ภาพนั้นมันเลวร้ายที่สุด เป็นภาษากายไม่ใช่ภาษาร่างกายภาษากายนะครับ ไม่ใช่ทั้งร่างนะครับ ก็ได้แค่นั้นนะครับก็จบลงนะแล้วหลังจากนั้น การชี้แจงประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งก็จบลงนะแล้วท่านผู้ฟังคงจะเห็นหมดแล้วล่ะนะแล้วเดี๋ยววันที่ <coughs> วันที่ยี่สิบห้า ฝ่าย จำเลยหรือฝ่ายคุณแพทองธารก็คงจะไป ฝ่ายผู้ถูกร้องนะครับก็จะไป <coughs> แถลงปิดทนายความก็คงไปนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้ เราก็จะ คงจะได้ฟังการถ่ายทอดสดเสียงการอ่าน คำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ว่าชะตากรรมของคุณแพทองธารชินวัตรจะเป็นอย่างไร ที่จริงชะตากรรมมันก็แค่ ไม่ไม่ผิดก็ถูกนะคือหมายความว่า ถ้าผิดก็พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ถูกประณามโดยประวัติศาสตร์นะครับส่วนประชาชนส่วนใหญ่ก็ประณามมาตั้งแต่ เธอบอก uncle อยากได้อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวจะหลานจะจัดให้ <laughs> อันนั้นก็ต้องถูกประณามตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การเจรจาต่อรองมันเป็นการเสนอบอกว่าอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้เลยนะดูแลหลานด้วยไม่ใช่ negotiation อย่างที่วงเล็บไว้นะครับ ในเอกสารที่ชี้แจงเมื่อวานผมอ่านไปครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งนะครับ